เลขเคลียร์สิบหน่วยบน สูตรที่3เป็นสูตรพิเศษครับสำหรับคนที่ต้องการ จับเลขเอง คัดเองนักเลงพอ นะครับไม่อยากเป็นสมาชิกก็ไม่เป็นไร อาจารย์มีสูตรให้เลือก สูตรพิเศษนี้มีดียังไง คือ อาจารย์ คัด คิดแล้วว่า น่าจะโอเคที่สูตรนี้ ส่วนสูตร1สูตร2ถ้าใครยังพิศวาสบาดใจอยู่ก็เชิญ เอาไปใช้ได้เลยเพราะอาจารย์ไม่รู้ว่า หวยจะออกตัวไหนแต่มั่นใจ 99.99% งวดที่แล้วก็มั่นใจ 05 งวดนี้ มั่นใจ ในห้อง VIP ครับ โพสต์แล้วครับ ถ้าไม่อยากเป็น VIP ก็ดูตรงนี้ไปเลยครับ มาดูสถิติกันเลยครับถ้าเบื่อก็ไม่ต้องดู ปิดไปเลยครับ รำคาญบ่นพูดมากว่าสถิติ ไม่อยากดูงวดที่1 890ออก03งวดที่2 4 5 6ออก69งวดที่3 901ออก06จำไว้นะครับอยากถูกหวยต้องขยัน หมั่นเพียร หัดลอก จดจำ งวดที่5 7 8 9หัดดูวิดีโอให้จบ จะได้สาระ ไม่ใช่ว่าดูหัวดูท้ายลักไก่ สุดท้ายไม่ได้อะไรเลย งวดที่6 901 ออก05ตรงนี้เป็นข้อมูลฟรีครับให้สำหรับคนที่ ขี้เหนียว หรือ ทุนน้อย เอาไว้ซื้อน้ำปลาซื้อกะปิ ก็ไม่ว่ากันนะครับอาจารย์ก็ เป็นข้อมูลพิเศษให้ฟรี ที่คิดว่ามันน่าจะเป็น อยู่ในเนี้ย ที่โพสต์ไปแล้ว ที่โพสต์ล่าสุดก็ฟังให้ดีด้วยนะครับไม่ใช่ว่า เห็นมันเข้ามาทุกงวดตะครุบ เอาไปเลยตามที่ตัวเองชอบหรือไปดูที่ช่องอื่นมา มีสมองรู้จักคิด มีมือรู้จักจด มีตารู้จักเพ่ง มียายเอาไว้ด่าตาเฮ้ยไม่ใช่แล้ว2 3 4ออก5 2 13 3 4 5ออก7 3ทุกคำพูดที่อาจารย์พูดที่เตือนที่ดุก็หวังดี ประสงค์ดี15 4 5 6ออก0 6 16 7 8 9ออก1 9 17 1 2 3ออก0 3งวดที่18เด่น10หน่วย อ๋อไม่ใช่ เนี่ยครับ2 3 4 18ออก7 2 19 0 1 2ออก7 2 20 5 6 7ออก0 5 21 2 3 4 2 3 4นี่คือสูตรพิเศษครับถูกใจก็ใช้อาจารย์คัดมาให้20 งวดยังไม่ผิดครับ เป็นสูตรใหม่ แต่คิดว่าน่าจะโอเค โอเค โอเค ถ้าถูกใจนำไปใช้ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ต้องมาโอเค อย่าลืมกดติดตามนะครับและคุณจะโอเค หรือเอโค